แจกวัตถุมงคลแล้วปะพรมน้ำมนต์
หลังจากกราบสักการะหลวงปู่และถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกแล้ว
ได้สวยค้าขายร่ำรวยดัง
ชาวชมรม ก็มุ่งต่อไปยังศาลาแก้วกู่
หลวงพ่อ
เพื่อชมสิ่งก่อสร้างอันมโหฬารมหัศจรรย์
เอาไปแช่น้ำมนต์
ซึ่งเป็นพุทธสถานที่ถูกสร้างขึ้นโดยฆราวาส ที่มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า
ลูกศิษย์ลูกหามากมีทั้งรัฐมนตรีสสก็มากมาย ขอพรกันไม่ขาดสายหลวงพ่อบอกไอ้นายอรุณกูให้มึงทั้งนักมวยนักเลงนักเล่นดาราดวงเด่นศรัทธาจนน่าทึ่ง หลวงพ่อคูณรุ่นกูให้มึงก็แล้วแต่พวกมึงจะนึกถึงชั่วดีชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเขกปกปกจำไว้ให้ดี เข้ามาพวกรัฐมนตรีซ่อซ่อตัวดีกูจะให้พรไปนั่งอยู่ในสภาอย่าให้เขาด่าจงพึงสังวรแขวนพระเป็นอุทาหรณ์ประชาชนเดือดร้อนเขาจึงเดินขบวน ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเขกปกปกจำไว้ให้ดี เข้ามาพวกรัฐมนตรีซ่อซ่อตัวดีกูจะให้พรไปนั่งอยู่ในสภาอย่าให้เขาด่าจงพึงสังวรแขวนพระเป็นอุทาหรณ์ประชาชนเดือดร้อนเขาจึงเดินขบวน จำให้ได้นายเขาเดือดร้อนเขาถึงเดินขบวน อานิจจังวัฏสังขาราลาภยศศรัทธาย่อมมีพันผวน การเมืองย่อมมีตีรวนอย่ารวมหัวตีตรวนแหกตาประชาชนหลวงพ่อนั้นเบื่อจะตายสร้างรุ่นสุดท้ายรุ่นแช่น้ำมูล ถ้าจะให้ครั้งมีประสิทธิผลต้องเตะตูดทีละคนไล่เสนียดอย่างไร
ตกเย็น ก็พากันเข้าที่พัก และออกมาเดินชมตลาดท่าเสด็จ ซึ่งเป็นตลาดขายสินค้าชายแดนอินโดจีน ที่ใหญ่กว้างขวาง เดินกันเป็นชั่วโมงก็ยังไม่ทั่ว
ครับนี่อาหารลาวนะครับ อาหารลาวครับ
เจอคนนี้ทีไรต้องมีกล้อง
นี่เขาเรียกอะไร
เพื่อนฉันเป็นลาว ตัวขาวน้อยมนมน ฐานะยากจนแต่เป็นคนน้ำใจไมตรี เนื้อตัวก็ใสสะอาดเขาพองผาดสง่าราศี น้ำใจยิ่งดูเข้าทีก็เพราะมีความหวังตั้งใจ น้ำโขงไม่เคยขวางกัน น้ำจันไม่คดโกงใคร น้ำใจสามัคคีเมื่อไรยกจอบยอมใจสัมพันธไมตรี
พวกเราชาวชมรมทรายทอง ก็ถือโอกาสช้อปปิ้งกันเป็นที่สนุกสนาน
ความสัมพันธ์ น้ำจันไม่เคยแบ่งชาติชนใด มา ละเวยมา ละวาตีกลองสามชาติสุราชัยจะร้องต่อ
เพื่อนฉันเป็นยวน ชอบชวนฉันเล่นเปลไกว เพื่อนยวนฉลาดหัวไว สมองใส ขยันการงาน ปลูกผักสวนครัวขายส่งฐานะมั่นคงไม่อดอาหารสาวยวนยิ่งดูชื่นบานมีชื่อมานานผิวนวลผิวนวล
เต็มปากเลย
เต็มปากเลยชัดชัด
ชัดชัดเลย ถ่ายไม่โดนแน่โดนแน่เนี่ยทำไม่ดีจะโดน
หวานจัด
คืนมันใครมาเล่นรีโมทเฮลิคอปเตอร์ปั๊บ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 
ครับเชิญครับร่วมกันทำบุญครับ ถวายแทงน้ำกับหลวงพ่อแล้วก็ถวายปัจจัยกับหลวงพ่อ
ไฟอยู่ไหนอะไม่รู้ไปใส่ตู้ไว้อ๋อไปใส่ตู้
ทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆครับ
ตู้กระซองจะเล็กหน่อย
โอเค
ใส่ใบเดียวฟังไม่ฝึกเลย
คนอื่นเขาจะไม่เกรงใจพี่นะคะ
<laughs>
รุ่งเช้า คณะที่จะเข้าประเทศลาว ก็เตรียมตัวกันแต่เช้า ล้างหน้าตา รับประทานอาหาร และขึ้นรถบัส มุ่งสู่ชายแดน ข้ามด่านราชอาณาจักรลาว โดยมีสาวมัคคุเทศก์นำเที่ยวตลอดระยะทาง
คำถามสุดฮอตยังคือทอดแต่กอดบ่ได้ เคยถามหยอกกันม่วนใจคำตอบไม่ง่ายก็คือแฟนเขา แต่คิดบ่ถึงว่าวันหนึ่งสิโดนกับเรา พบรักบ่นานก็เศร้าเพราะอายมีเขาเป็นเจ้าหัวใจ พบรักบ่นานก็เศร้าเพราะอายมีเขาเป็นเจ้าหัวใจ ออกแบบบ่
จะพาบรรดาท่านเยี่ยมยามนครหลวงเวียงจันทน์เยี่ยมยามสปป.ลาวเฮานะฉะนั้นเฮาอยู่ด้วยกันวันหนึ่งเอากันวันหนึ่งนะฉะนั้นถ้าหากว่ามีหยัง เอาก็เอาใช่ไหมคะเอาก็เอา เอาก็เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวสักประมาณ4 โมงเย็นก็หย่ากันแล้ว เอาก็เอานะคะฉะนั้นก็ถือว่าจะอยู่ด้วยกันวันหนึ่งฉะนั้นเราอยู่กันแบบพี่แบบน้อง แบบครอบแบบครัวกันฉะนั้นสนใจอะไรเกี่ยวกับสปป.ลาวเขาถามโลดนะถามเลยสนใจอันไหนท่านไหนเคยมาเยี่ยมยามท่านไหนอยากได้กิ๊กลาวนะ ถามโลดอยากได้ผัวบุญธรรมอยากได้เมียบุญธรรมนะ ถามเลยนะคะแต่ว่าส่วนจะหาได้หรือบ่ได้นั้นก็บ่ฮู้คือกัน พลเมืองลาว6 ล้านคนน้อยน้อยหลายเจ้าน้อยหลาย แล้ว พลเมืองลาวในจำนวน6 ล้านคนนี้ดำรงชีวิตร่วมกันมี3ชนเผ่าลาวลุ่มลาวเทิงลาวสูงซึ่งลาวลุ่มก็คือกลุ่มคนที่ดำรงชีวิตอยู่ที่ราบเพียงหรือว่าริมแม่น้ำ
หูผมเท่ากัน
แล่นแตร แล่นแตรแต่ตุแลตุแล่นแตร ฟังฟังแน่เพลงแคนลำคอ ต้องตรงเสียงพินเข้าแคนตาแลนี่แล่นแตร โอ้ ลำของเอ่ยก่อนนี้เคยมาพอดกัน โหมงามยามสายันเบิ่งทุกวันบ่มีเอตา เบิ่งขอบฟ้าบ่มีจืดจาง เพลงแคนอ้ายว่ากล่อมฮักเฮาจนรุ่งสาง เสียงแคนมวนบ่ว่ากล่อมเรียกนางมาริมฝั่ง